Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ The Best One Motor on YouTube ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พามาชมรถสปอร์ตนะ ค่าย Mercedesbenz ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งประเทศไทยนะ แล้วก็ทั่วโลกเลย ถ้าเราอ่ะขับรถอยู่บนท้องถนนนะมั่นใจคุณจะเจอรถรุ่นนี้ไม่ว่าโมเดลไหนโมเดลหนึ่งแน่นอนนะครับ เบนซ์ Mercedes-Benz นะครับ E-Coupe นะครับ E สองร้อย Coupe คันนี้อยู่ด้านหลังพีทเดี๋ยวพาชมดู สำหรับด้านหน้านะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับกันชนหน้ามาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ เพิ่มความหรูหราในการตัดขอบโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System เป็นตัวเต็มนะ แล้วก็เห็นไหมเวลาไฟมันสวยมากมี Daytime Running Light อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้เลยครับ ถัดมาอีกหนึ่งจุดล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็นล้อล้อ เอ เอ็ม จี นะรหัสยางนะครับ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็นลายห้าก้านคู่ลายดาวนะครับ ถัดมีจุดหนึ่งครอบกระจกมองข้างนะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ครับ และที่เราเดินผ่านมาและสะดุดตาแน่นอนเลยคือมีซันรูฟนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ถัดมาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ แบบนี้มาพร้อมกันชนท้ายนะครับ เอ เอ็ม จี พร้อม diffuser นะ ท่อออกคู่นะครับ มีตัวโครเมียมคาดด้านท้ายตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเพิ่มอีกหนึ่งจุดจะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับ อ่ะ ด้านหลังสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยสามารถเป็นรถสปอร์ตที่ขนของได้ เอาจริงๆถ้าสมด้านนี้ลองเข้ามาดูลึกมากๆ และถ้าไม่พอเราดึงเบาะแบบนี้นะครับ สามารถพับเบาะแถวหลังนะ ได้จากตรงนี้เลย เดี๋ยวพามาดูเวลาเวลาเรากดสลักตรงเมื่อกี้ครับ ต้องช่วยเขาดึงนิดนึงนะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่นัทเข้ามาดู ลึกสุดๆ เนี่ยบอกเลยว่าขนทีวีหกสิบนิ้วยังได้เลยครับ พูดถึงด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราถ่ายจากฝั่งนี้ดีกว่า บางคนนะครับก็จะถามว่าอย่าง E-Coupe อะผมบอกเลยเป็นรถเป็นรถสปอร์ตที่เอ่อเป็นรถคูเป้นะที่นั่งได้สี่คน และนั่งได้สี่คนแบบสบายเนี่ยครับ วางแขนอย่างนี้ได้ด้วย มันเท่ตรงไหนรู้ป่ะ คันนี้มันจะไม่มีกระจกบานบานนี้ครับ กับบานนู้นดิพี่นัทลองปิดดู ปิดประตูกระจกมันเป็น frameless หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทัศนวิสัยเวลาเราเปิด มันจะไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีเสาตรงนี้มากั้น เหมือนรถสปอร์ตบางรุ่นนะครับอ่ะถัดมาเบาะนะครับ เป็น memory สามจุดนะ นี่ดูจากด้านนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะเบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะครับ แล้วก็มีคันนี้มี option เบาะลมมาด้วย ตรงนี้ปรับเพื่อความกระชับ เดี๋ยวไปดูตำแหน่งคนขับกันครับสำหรับตำแหน่งคนขับคันนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสปอร์ตนะครับ เป็น multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยท้ายตัดแบบนี้นะ เป็นแล้วก็มี paddle shift มีมาให้ปรับขึ้นลงเข้าออกนะครับ ปรับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า เกียร์อยู่ขวามือนะครับ อันนี้เป็นเจ็ด speed แล้วนะครับ เป็นเกียร์คอเจ็ด speed นะ รุ่นใหม่ละนะ ถัดมาไมล์คันนี้จะเป็นแอนะล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ตัวเลขถ้าถ้าเจ็ด speed แท้เนี่ย ตัวจอจอตรงกลางตรงนี้ครับ มันจะเป็นสีสี ถ้าสังเกตดีๆ เพราะว่าต้องสังเกตดีๆนะ เพราะว่ารุ่นนี้บอกเลยว่ามีคนเอาไปแปลงกันเยอะมากนะหน้าจอตรงกลางมีตัวควบคุมตรงนี้ให้ Navigator มีให้ครบนะครับบลูทงบลูทูธมีสมบูรณ์หมดนะ แล้วก็ยังมีตัวนาฬิกานะครับ ยังอยู่ ยังมีมาให้ ถัดลงมาเป็นแอร์นะครับ แอร์เป็น two zone นะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้ครับเอ่อที่วางแก้วน้ำมีให้สองจุดนะ แล้วก็ด้านนี้ที่เก็บสัมภาระในนี้ก็ได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เก๊ะตรงนี้ได้เยอะหน่อยครับ โอเคแล้วไฮไลท์คันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดโชว์แบบเต็มๆเลย เวลาเราเปิดกระจกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะ มันจะมีมีม่านอีกหนึ่งชั้น อ่ะสมมุติเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเราสามารถเปิดรับลมได้แบบนี้เลย นะ เดี๋ยวพี่นัทลองถ่ายในมุมกว้างปิดให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ มันโล่งมันสบายมันทัศนวิสัยมันดีมากเลยแล้วก็ขับง่ายด้วยครับ เดี๋ยวมาดูด้านเครื่องยนต์กันครับ ด้านไหนดีด้านไหนดีด้านอ่ะ โอเค เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็น็อตเนิร์ดสวยใสแบบนี้เลย นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ twin turbo แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าครับ แล้วก็เกียร์เป็น เจ็ด speed นะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับสำหรับ Mercedesbenz คันนี้เหมาะกับใครบอกเลยว่า ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี แล้วก็ใช้งานได้ทุกวันนะ ด้านหลังสมมุติไม่มีใครนั่ง ซึ่งปกติอ่ะมันสามารถใช้วางของได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แคบเกินไป และการใช้งานในเมืองเหมาะมากๆเลย หรือไปต่างจังหวัดก็ได้เช่นกัน มันใช้โดยที่แบบไม่ต้องคิดมีเพื่อนติดรถได้นะ มันอเนกประสงค์มากๆเลยครับสำหรับคันนี้นะเป็น Mercedesbenz C สองร้อย Coupe นะปี สองพันสิบสี่ เกียร์ เจ็ด speed แล้วนะครับผม ราคานะตอนนี้บอกเลยยั่วสุดๆ ตอนนี้เหลือแค่เพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถรับชมรถได้ สอง สาขานะครับ สาขาแรก The Best One Motor ราชพฤกษ์นะครับอีกหนึ่งสาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ Motor Square เกษตรนวมินทร์ครับ แล้วถ้าคุณมีรถแบบนี้คุณไม่ได้ใช้คุณอยากขายคุณอยากเทิร์นใดๆก็ตามนะครับ ติดต่อมาหาเราได้เลย เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เรามีทีมงานพร้อมซื้อรถคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยครับ ให้เราเป็นที่หนึ่งในการเลือกรถที่ดีที่สุดสำหรับคุณ The Best One Motor ครับ
Yeah.